ครอบครัวปูแป้นอาศัยอยู่ในห้องเช่าแฟลตบ่อนไก่
จ่ายเดือนละ สี่พันห้า
ค่ะ
เก็บได้ใช่ไหมคะ ยังพอ พอมีอยู่ใช่ไหม
ก็อย่างเงี้ยมาก็เหมือนเราไม่มีเราก็ขอยืมเขามาอย่างเงี้ยไว้จ่ายค่าบ้านอย่างเงี้ย แล้วเราขายได้อย่างเงี้ยสมมติขายได้ปุ๊บเราก็ใช้หนี้เขาไปอย่างสมมติว่า
อย่างนี้พอย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วค่าเช่า สี่พันห้าร้อย นี่เป็นหนี้มากขึ้นไหมคะ
ถ้ามีของเราเองมันก็ดีแต่ที่นี่มันเป็นไปไม่ได้
ตีสี่ครึ่งของทุกวัน พ่อของปูแป้นต้องตื่นมาเตรียมของไปขาย
เอาตังค์เอาเป๋ามา
ค้าขายริมถนน พื้นที่ไม่แน่นอน รายได้ไม่มั่นคง แต่ครอบครัวปูแป้นก็ทำต่อๆกันมาถึงสามรุ่นแล้ว
ขายอยู่หน้าประตูนี่เลยค่ะ ตอนนั้นขายขายส้มตำขายอาหารปลาขายมะพร้าว มันจะมีคนมาซื้อเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ขายจากเช้ายันมืด ถ้าวันไหนรถเข้ามาเสาร์อาทิตย์นี่ก็อยู่กันเที่ยงคืนอย่างนี้ มองดูแล้วเคว้งคว้างแล้วตอนนี้ <laughs> คงไม่มีโอกาสมากลับมาขายที่เดิม จริงๆแล้วมันเป็นที่สาธารณะ แต่เราอะมาทำมาหากินตรงนี้ ทั้งเสียใจและก็เสียดายที่ทำกินของเราจริงๆ ยิ่งเจริญเรายิ่งหากินลำบาก เอาพออยู่ได้นี่ก็ลำบากแล้ว เมื่อก่อนนี่หาเงินอย่างไม่ได้จริงๆก็ สองพัน นะ แต่เดี๋ยวนี้โอ้โหลำบากมากเลย คนจนมีแต่จนลงจนลง ถ้ายิ่งเจริญเท่าไหร่จนลงจนลง เพราะเราหากินไม่ได้หรอก ถ้าถ้าเจริญขึ้น
ตั้งแต่แม่ของปูแป้นพิการและมีโรคประจำตัวรุมเร้าอีกหลายโรค ความเป็นอยู่ของครอบครัวก็ลำบากมากขึ้น บ่อยครั้งที่ปูแป้นต้องหยุดเรียนพาแม่ไปหาหมอ และเวลาส่วนใหญ่ยังหมดไปกับการช่วยที่บ้านทำงาน ปูแป้นจึงเรียนไม่ทันเพื่อน
ตกสิบห้าวิชาค่ะครูเขาสอนรู้เรื่องแต่หนูไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะเพราะว่าต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านมันเลยไม่พอไม่เข้าใจ แล้วก็เสียงถนนมันดังด้วยลูกค้ามาซื้อของก็จะต้องขายของไปด้วยทำตั้งแต่เด็กแล้วแต่สิบขวบกว่า ยกของมันเหนื่อยมันหนักค่ะ พวกของมาขายเนี่ยเห็นแม่กับพ่อทำมาแต่เด็กแล้วเลยต้องทำ เพราะอยากให้พ่อแม่สบาย
ฝันของปูแป้นคือมีบ้าน มีร้านที่ไม่โดนไล่ มีรายได้เลี้ยงดูพ่อแม่ให้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ เธอเชื่อว่าการเรียนให้จบม หก และได้เรียนต่อในสิ่งที่เธอชอบจะนำพาไปสู่ความฝันนั้นได้ แต่ชีวิตในแต่ละวันที่ริมถนนพระรามสี่กลางเมืองใหญ่ของกรุงเทพมหานคร เป็นความจริงที่ทำให้เส้นทางความฝันของปูแป้นยังเลือนลาง
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของน้องปูแป้นเป็นหนึ่งในสารคดีคนจนเมืองนะคะที่เพิ่งออกอากาศทางไทย พี บี เอส ไปวันแรกค่ะวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะคะเป็นสารคดีคนจนเมืองซีซั่นที่สามแล้วนะคะหลังจากฉายออกไปแล้วเนี่ยก็มีคุณผู้ชมที่ส่งความคิดเห็นกันเข้ามาทางโลกออนไลน์ไม่น้อยเพื่อส่งกำลังใจให้กับเธอค่ะทีมข่าวของเราเนี่ยมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับน้องๆนักศึกษาของภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามนเรศวรด้วยนะคะซึ่งน้องๆเนี่ยมีโอกาสได้ชมสารคดีชุดนี้ค่ะลองฟังดูหน่อยนะคะว่าพวกเขาตั้งคำถามกับปรากฏการณ์ความเหลื่อมล้ำในเวลานี้กันอย่างไรบ้างค่ะ
ต้องมีคนเข้าไปดูแลแบบจริงจังไม่ใช่แค่ให้เงินนะคะ ต้องมีองค์กรที่เข้าไปส่งคนเข้าไปดูติดตามชีวิตของเขา
การบริหารจัดการอะไรสวัสดิการหรือนโยบายที่มัน ทำได้จริงเราได้เห็นผลจริงทั้งในระยะสั้นทั้งในระยะยาวอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีนโยบายออกมาจะแบบช่วยเหลือคนจนแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วก็แบบว่าไม่ได้เข้าถึงกลุ่มคนพวกนี้
ถ้าสมมติว่าเขามีการศึกษาที่ดีหนูคิดว่าการศึกษาเขาแบบจะช่วยให้เขาแบบมีอาชีพที่ดีขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
การ สร้างโอกาสทางการศึกษาที่สามารถ ทำให้ปูแป้นเนี่ยอยากเรียนคหกรรมหรือการสร้างแบบร้านอาหารขึ้นมาเนี่ยก็แบบสร้างเงินทุนขึ้นมาหรือว่าแหล่งเงินทุนให้ปูแป้นนั้นได้สามารถกู้ยืมแล้วก็เป็นการแบบกู้ยืมโดยรายได้ต่ำอะไรประมาณนี้